กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle นะครับ โดยคลิปนี้เราก็จะมาสรุปแนวทางการฟาร์มกิจกรรมปีใหม่ไทยช้ำใจไปกับเอริกะกันนะครับนะซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมอันนี้ค่อนข้างจะทำสร้างความแปลกใจให้กับผู้เล่นอย่างเราอย่างมากเลยครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็น Exclusive นะของเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้นไม่มีเซิร์ฟญี่ปุ่นครับพอประกาศขึ้นมาปุ๊บก็เลยตกใจมาก เพราะว่ามันหลุดโผที่พวกเราเล็งไว้เยอะมากเลยนะครับนะแต่ไม่เป็นไรครับนะโดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีตัวละคร limited นะครับผมนะก็คือตัวของเอริกะสงกรานต์เข้ามาด้วยนะครับซึ่งเอริกะสงกรานต์เนี่ยจะเป็นตู้ limited ซึ่งจะไม่มีในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่น และดังนั้นนะครับผมนะตู้ราคาก็เลยจะแพงขึ้นตามไปด้วยนะครับ จึงไม่สามารถใช้ตั๋วนะครับผมที่ใช้การเชิญวาคิรีทั่วไปได้เพราะว่าวาคิรีทั่วไปครับผมจะอยู่ประมาณ 1,200 นะครับผม10 ตัวจะอยู่ 1,200 แต่เอริกาเป็น limited นะครับผมก็เลยโดนไป 1,500 จึงไม่สามารถจะใช้ราคาเดียวกันในการเปิดกาชาได้นะครับนะเปิดกาชานะครับผมนะได้ตัวเอริกามาทำอะไรครับ จะได้ในส่วนของการเอาไปตัวละครในส่วนของการลงโบนัสนะครับ โดยตัวของเอริกาครับจะให้โบนัสสูงถึง 50% ในการเคลียร์ด่านแต่ละรอบนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่ายิ่งเราใส่ตัวละครในโบนัสมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้ของในส่วนของการเคลียร์ด่านมากขึ้นตามไปด้วย ในส่วนของการเคลียร์ด่านนะครับนะก็จะมีกฎหลักๆ ก็คือจะใช้ stamina 20 stamina ในการลงแต่ละรอบ ซึ่งเวลาลงแต่ละรอบครับผมบอกได้เลยว่า เราควรจะลงด่านที่มีความยากสูงสุดที่เราสามารถทำได้นะครับนะ เพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยคือจะใช้ stamina 20 เท่ากันนะครับ29หมดเลยทุกด่านครับ แต่ของรางวัลที่ drop มาไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย ควรจะลงในส่วนของความยากสูงที่สุด และก็แน่นอนครับผมใส่ตัวละครโบนัสสูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะโดยจะใช้ด่านแรกครับผมจะให้ของรางวัล5แต้มนะครับนะดับ2ครับผมจะเป็น10แต้มดับ3เป็น15ดับ4เป็น20 แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น25แต้มนะครับนะเวลาเราเคลียร์ด่านนะครับผมและใส่ตัวละครโบนัสไป และเมื่อเราเคลียร์ครบได้3ดาวมาปุ๊บนะครับนะเราระบบมันจะระบบ จำนะครับผมในส่วนของทีมที่เราใช้เคลียร์ได้โบนัสสูงสุด ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ผ่านไปแล้วได้3ดาวนะครับผมและกลับทีมมาปุ๊บและมีการใส่แก้ไขทีมนะครับนะแก้ไขทีมอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยระบบมันจะไม่จำนะครับมันจะจำแค่ทีมที่เคลียร์ด่านนะครับผมและได้โบนัสสูงสุดเท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาปุ๊บได้3ดาวมีการเปลี่ยนแปลงทีมแล้วมากดเคลียร์ auto เนี่ยระบบมันก็จะไม่สนนะมันจะเอาแค่ทีมที่ได้โบนัสสูงสุดเท่านั้น แล้วก็ทีมที่ได้เคลียร์ด้วยนะครับนะต้องเป็นทีมที่เคลียร์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของระดับความยากนะครับผมนะเวลาเคลียร์ระดับความยากเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาก็คือเพชรและก็ตั๋วกาชานะครับนะซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเคลียร์ได้เนี่ยเราก็จะตั๋วกาชาเพิ่มอีก5ใบและก็เพชรอีก 250 เม็ดนะครับนะซึ่งถือว่าของดีนะครับของดีเลยนะเคลียร์ขั้นแรกได้50แล้วก็ตั๋วกาชาอีกนะเบ็ดเสร็จก็จะได้มีเพชรทั้งหมด250แล้วก็ตั๋วกาชาอีก5ใบถ้าเกิดเราสามารถเคลียร์ได้นะครับนะโดยด่านฟาร์มเนี่ยจะมีแค่ด่านปกติเท่านั้นที่สามารถฟาร์มได้ ในส่วนของโซนเนื้อเรื่องครับผมนะก็จะไม่มีอะไรมากมายก็ให้เราลงด่านนะครับผมนะเล่นตามเนื้อเรื่องไปได้เลยอันนี้ไม่ซีเรียสอะไรเป็นการเคลียร์ quest นะครับนะเพื่อรับของรางวัลต่างๆ
ミッションはここに掲示してあるから
ซึ่งในอีเวนต์รอบนี้เนี่ยจะมีการแจกในส่วนของลิซ่านะครับผมนะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจดี
確認してね。
มาพูดในส่วนของร้านค้ากันหน่อยดีกว่านะครับนะ
ใครจะโดนสาดน้ำเป็นคนถัดไป
ร้านค้าครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องซีเรียสก็คือเราต้องรู้นะครับว่าตัวของเราเนี่ยสามารถทำโบนัสนะครับในส่วนของการผ่านด่านบอสได้เยอะแค่ไหนถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถทำได้
いらっしゃいです。
เกิน50แต้มขึ้นไปนะครับโบนัส50แต้มขึ้นไปเนี่ยผมก็แนะนำว่าตัดตัวเลือกบางอย่างที่ออกไปจะ work ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดใครสามารถทำเกินได้วันนี้เอาว่ากันไป ขอมาพูดในส่วนของตัวละครกันก่อนเลยครับนะอย่างแรกเลยก็ต้องของที่น่าสนใจในการแลกมากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวอัญเชิญวาคิลี่ครับเพราะว่าแน่นอนครับมันจะเอาไว้ในส่วนของการตั๋วกาชานะครับตู้ถัดไปพวกนี้ดังนั้นพวกตั๋วอัญเชิญวาคิลี่จึงเป็นของที่ดีมากนะ เรามานะครับผมนะก็คือในส่วนของเศษตัวละครกันบ้างเศษตัวละครครับผมนะก็จะมีเอริกาสงกรานต์และก็ดากูนิก้า2ตัวนี้นะครับซึ่งตัวบอกไว้ว่าแต้มแพงมากคือ250แต้มดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีแต้มโบนัสไม่เยอะนะแนะนำว่าตัดใจไปได้เลยนะเพราะว่าค่อนข้างจะใช้210แต้มนี่คือแพงเอาเรื่องเลย ที่น่าสนใจจริงครับผมก็น่าจะเป็นเศษวิญญาณนะครับผมนะสไปริซาร์ดครับผมกับโซเนียนะครับ โดยสไปริซาร์ดเนี่ยเราอาจจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ถ้าเกิดใครเล่นก็แลกมาก็ได้นะเพราะว่าใช้25แต้มในการแลกเศษหนึ่งครั้งก็ใช้แต้มไม่เยอะนะครับนะส่วนของตัวโซเนียนะครับผมนะจะใช้50แต้มนะครับผมในการลงแต่ละรอบนะครับการแลกแต่ละครั้งนะซึ่ง50แต้มเนี่ยก็ค่อนข้างจะถือว่าไม่เยอะเกินไปนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยจะแลก50แต้มเนี่ยจะใช้แค่ 2,500 แต้มเท่านั้นซึ่งของผมนี่คือถ้าแลกหมดก็สามารถแลกได้ไม่ยากนะครับนะตรงข้ามกับพวกเศษของพวกดากูนิก้าหรือตัวของเอริกานะครับเอริกากันเนี่ยคือ250แต้มนะครับผมนะต่อครั้งเนี่ยคือแพงเอาเรื่องเลยนะครับนะเบ็ดเสร็จก็คือ 5,000 แต้มเลยถ้าเกิดเราต้องการจะแลก แต่ตัวอีเวนต์ค่อนข้างจะมีอยู่นานนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการจะแลกเนี่ยการนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่า ควรจะต้องมีตัวโบนัสถึงดับหนึ่งนะมาถึงจะได้คุ้มค่านะครับ โอเคนะครับนะ มาดูในส่วนของของรางวัลถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของรูปปั้นช้างนะครับนะอันนี้ใช้500แต้มนะครับผมนะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับผมเอาไว้ตั้งโชว์ในร้านก็เป็น Exclusive นะครับนะใครที่อยากได้ของตกแต่งบ้านสวยๆก็เอาไปแลกเลยก็ได้นะครับ ถัดมานะครับผมนะก็คือพวกรูปปั้นชนะเลิศต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะเผื่อใครอยากจะชอบนะครับ อันนี้เป็นของขวัญนะครับนะ อันนี้เป็นของขวัญเอาไว้มอบความชอบให้กับตัวเพื่อนของเรานะครับนะก็อันละ500 แต้ม300 แต้มแล้วก็150 แต้ม ก็ถือว่าแพงนะแต่ก็ ถ้าเกิดใครต้องการจะดันสายใหญ่ตัวละครก็จัดไปได้เลยนะครับต่อมาครับผม Elemental ระดับสูงนะครับนะมันจะมี3สีเลยครับนะก็คือสีแดงสีฟ้าสีเขียว อันนี้เราสามารถแลกได้นะครับ เพราะว่าไอ้ของพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะ drop ยากในฉากนะ ส่วนพวกระดับกลางกับระดับล่างนี่อันนี้ไม่ต้องแลกครับผมเราฟาร์มเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราจะได้พวกนี้เยอะโดยธรรมชาตินะดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะแยกขายจริงก็คือพวกระดับสูงนะครับ ต่อมานะครับผมก็คือ slime นะครับผม slime ก็ถือว่าเป็นของที่ดีมากอันนึงนะและก็ใช้ในการแลกแต้มไม่ยากเกินไปนะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมนะเท่ากับจะแลกทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้แค่ 500 แต้มนะก็ถือว่าแลกได้ง่ายมากนะครับนะในส่วนของอันเล็กก็เช่นเดียวกันครับผมก็ใช้ 500 แต้มเหมือนกันดังนั้น slime ทั้งสองตัวครับนะก็สามารถแลกได้ไม่ยากเกินไปนะครับนะและต่อมาก็คือเงินนะครับนะขอบอกเลยว่าเกมนี้เงินไม่เคยพอนะครับเงินไม่เคยพอจริงนะ และใช้แต้มครับผมแค่ 500 แต้มในการแลกเท่านั้นดังนั้นก็สามารถเอามาลงทุนในส่วนนี้ได้นะครับ EXP นะครับผมอันนี้ก็จะใช้แพงนิดนึงนะใช้ทั้งหมด 1,000 แต้มนะครับผมซึ่งก็ถือว่าตัวละครหลังๆเนี่ยก็ขาดแคลนเรื่อง EXP เหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่จะขาดเงินมากกว่านะครับนะดังนั้นของที่เราแลกมาแล้วใช้ด้วยชัวร์นะครับนะส่งผลต่อ ID จริงๆมีอะไรบ้างมีโซเนียนะครับโซเนียตัวอาเชอร์วาคิลี่นะครับ Elemental ระดับสูงนะครับและก็ slime นะครับแล้วก็เงินนะครับ EXP ครับ EXP เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมยังเหลือเยอะอยู่เลย ต้องไปเล่นหลังๆครับนะพอคุณเลเวลเกิน 40 ขึ้นไปแล้ว EXP ในการปั้นแต่ละตัวจะใช้เยอะมากดังนั้น EXP ก็จะหมดเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็จะแลกมาเผื่อในอนาคตก็ไม่เสียหายนะครับ แต่เงินเนี่ยแนะนำให้แลกเลยเพราะว่าไม่เคยพอเลยนะครับนะ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของแนวทางการเลือกฟาร์มของนะครับนะ แลกของอะไรคุ้มบ้างนะครับนะถามว่าผมแลกอะไรบ้างนะครับนะโอ้โหแน่นอนครับผมเล็งเศษโซเนียก่อนเลย ผมเล็งเศษโซเนียตัวอัญเชิญวาคิลี่นะครับนะเอเวทันดับสูงนะครับนะทั้ง 3 หมดเลยครับ slime หมดเลยเงินนะครับ EXP ครับพอผมแลกพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมค่อยจะมาว่าในส่วนของของตกแต่งบ้านนะครับผมถึงในส่วนของพวกเศษตัวละครและก็เศษสไตล์ศาสตร์ด้วยนะครับอันนี้พวกนี้คือถ้าเกิดไอ้นี่ผมจะแลกหลังๆเลยเพราะว่าผมไม่ได้รีบ ถ้ามีโอกาสก็จะแลกเก็บไว้นะแต่พวกนี้คือเอาไว้ก่อนคือ main ID เก็บปั้นไว้ก่อนก็จะได้ง่ายนะครับ โอเค ประมาณนี้นะในส่วนของแนวทางการแลกของและก็แนวทางการฟาร์มกิจกรรมของผมนะครับ
นี่อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่
ขอบคุณทุกท่านที่
รู้สึกว่าปีใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ
รับฟังจนจบ วันนี้ผมฮอสปีแคทขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปแนวทางการตี raid บอสนะครับกิจกรรมบอสรอบนี้นะครับนะรับ step ยังไง ใช้ตัวละครตัวไหนบ้างมาว่ากันอีกทีนะครับบ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ